มาแล้วเนาะกับสบายดีสบายดีทุกทุกท่านอีกรอบเด้อเนาะกับช่วงลาวพัฒนาเด้อกะมื้อนี้กะเฮากะจะมาเฮงมาปังกันกับ ลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะก็งวดงวดที่แล้วเนาะ อาจจะหลุดแต่ว่างวดนี้บางทีอาจจะแตกทั้งบนทั้งล่างก็เป็นได้เนาะพี่น้องเนาะบ่แน่นอนเด้อใครที่เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงเฮงปังปังเด้อขอให้ได้รับโชคลาภกันเนาะกับ ลาวพัฒนามื้อนี้เด้อเนาะใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ท่านใดที่บ่ทันได้ติดตามก็กดติดตามไว้เนาะแล้วก็ เวลาที่หวานใจเอาคลิปลงเนาะก็สิได้แจ้งเตือนให้เฮาแบบว่าเข้าไปเบิ่งได้เลยเนาะบ่ถ้าแบบว่าไปกดซอกหา คลิปเนาะ แล้วก็อย่าลืมเนาะพี่น้องเนาะ ฝาก <coughs> โทษ ฝากร้านมั่งมีหกหกหกไว้กับพี่น้องได้เด้อเนาะ โอนไวจ่ายจริงเนาะรับประกันความปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์เด้อเนาะแล้วก็อัตราการจ่ายก็เพิ่นก็ให้สูงเนาะพี่น้องเนาะท่านใดที่เข้าไปแล้วก็อย่าลืมเข้าไปก็ ท่านใดที่ว่าบ่บ่ฮู้ช่องทางที่จะเข้าไปทางร้านเพิ่นเนาะหวานใจก็สิวางตรงใต้คอมเมนต์เนาะตรงใต้คลิปของหวานใจแล้วก็กดเข้าไปแอดไลน์ฮะทักหาแอดมินได้เลยเด้อเนาะฝากร้านมั่งมีหกหกหกไว้กับพี่น้องนำเด้อ ลุ้นกับฮานอยกันไปแล้วเนาะก็รอบรอบ ปกติเนาะก็เข้าตัวเจาะตรงๆเนาะสี่ศูนย์เมื่อกี้นี่ก็ลุ้นแบบ ใจสิขาดนะพี่น้องเนาะเวลาลุ้นเลขเนาะตัวเองบ่ได้ซื้อแต่ก็ลุ้นลุ้นเพื่อให้พี่น้องได้โชคลาภเนาะเพื่อให้ได้เข้าตัวที่หวานใจได้เจาะออกมาให้เนาะ วันนี้เฮาก็สิมาเอาแนวทางลาวพัฒนากันต่อเด้อ ใครที่เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงเฮงปังปังรับโชครับทรัพย์กับลาวพัฒนามื้อนี้เนาะ มาเบิ่งลาวพัฒนาหวานใจเฮ็ดได้หนึ่งกับเก้าเด้อหวานใจให้วิ่งหนึ่งกับเก้าเนาะ กระเจาะให้ ก็มีหนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด แล้วก็หนึ่งแปดเนาะหนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด แล้วก็หนึ่งแปดเด้อเจาะเก้าก็มีเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ แล้วก็เก้าแปดเด้อเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ แล้วก็เก้าแปดเนาะมื้อนี้หวานใจให้วิ่งหนึ่งกับเก้าเด้อลาวพัฒนามื้อนี้เนาะก็ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงเฮงปังปังเด้อขอให้เข้าตัวเจาะที่หวานใจได้เจาะออกมาให้เนาะแล้วก็ขอให้แตกทั้งบนทั้งล่างกันยังดีเนาะพี่น้องเนาะก็ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะก็บ่แม่นว่าเฮาก็สิฮู้ล่วงหน้าว่าตัวใดสิออกเนาะ <laughs> ถ้าฮู้ล่วงหน้าก็สิสิได้ซื้อนำเนาะพี่น้องเนาะก็ให้ตามที่เฮาแบบว่า คัดออกมาเนาะก็ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเนาะพี่น้องเนาะเข้าไปให้กำลังใจหวานใจเด้อเนาะกับร้านมั่งมีหกหกหก โอนไวจ่ายจริงเนาะรับประกันความปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์เลยเนาะท่านใดที่ ว่าหาร้านที่ว่าปลอดภัย สำหรับเนาะการเล่นแนวทางทางร้านเพิ่นแบบว่ามีให้เล่นทุกๆแนวทางเลยเนาะบ่ว่าสิเป็นหุ้นฮานอยหรือว่าลาวอื่นๆเนาะก็ สามารถเล่นได้หมดเนาะก็ทางร้านเพิ่นก็ได้แบบว่าให้บริการทุกๆแนวอัน นั้นเลยเนาะ ทุกหวย <laughs> ก็ท่านใดที่เข้าไปแล้วก็อย่าลืมเนาะ เข้าไปให้กำลังใจหวานใจเนาะก็เข้าไปแล้วก็อย่าอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องของหวานใจเด้อสำหรับท่านใดที่ว่าเข้ามาใหม่เนาะก็บ่ทันได้เข้าไปอุดหนุนทางร้านเพิ่นจักเทื่อก็ลองเข้าไปเบิ่งเด้อเนาะ โอนไวจ่ายจริงเนาะรับประกันความปลอดภัยเลยเด้อ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้เด้อแล้วก็ขอขอบใจนะทุกๆกำลังใจที่เข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็เข้ามาให้กำลังใจหวานใจก็ขอให้ทุกทุกท่านเนาะที่เข้ามาชมคลิปแล้วก็เข้ามากดไลค์กดแชร์ จงโชคดีกับแนวทางลาวพัฒนามื้อนี้เด้อขอให้ทุกท่านจงโชคดีเด้อ